พี่แจ็คพูดกับผมอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอดูโพสต์ปุ๊บเขาบอกว่าพี่แจ็คไม่ได้พูดคำนี้ผมก็เอาไปย้ายไปที่ประชุมว่าเอาพี่แจ็คพูดกับผมอย่างนี้นะแต่ที่พี่แจ็คไม่พูดกับเขาอย่างนี้
ใครบอกครับ
ไม่พี่ฟังดิตอนแรกเขาบอกพี่แจ็คเป็นคนละพันผมบอกว่าไอ้คนละพันแต่น้องไม่มีปัญญาไปหรอกพี่เอา300ดีไหม
ครับ
แล้วที่เหลือเราเคลียร์กันใช่ไหมพี่แจ็ค
ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
แล้วทีเนี้ยพอมาพูดถึงเหตุการณ์จริงๆก็พี่แจ็คบอกว่าพี่แจ็คไม่ได้พูดอย่างนี้ พี่แจ็คพูดกับพี่ออสว่าพี่แจ็คไม่เคยพูดคำนี้ ผมก็บอกพี่แจ็คพูดกับผมคำนี้พี่ออสก็ยืนยันว่าพี่แจ็คไม่ได้พูด ผมได้ข้อมูลพี่แจ็คก็บอกผมได้ข้อมูลมาผิดนะพี่
ไม่พี่ไม่ใช่ก็คืออ๋อนะพี่ก็ มันเป็นอะไรที่มันแก้ตัวอยู่แล้วนะแต่ว่าวันที่ผมเปิดไอ้ speakerphone อ่ะ ทุกคนได้ยินหมดเลยออสบอกว่าพี่จิ๋วกับผม
ใช่เราจะเคลียร์กัน
พี่จิ๋วกับผมเป็นคนละจบ และพี่จิ๋วก่อน มันไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ผมรู้บอกพี่แจ็คว่าเดี๋ยวเราบอกผมก็ได้ผมช่วยจริงไหมที่เราคุยกัน
ไม่ตรงนี้ ก็ใช่ไงก็
พี่ออสบอกผมว่าพี่แจ็คพูดกับพี่ออสว่าพี่แจ็คไม่เคยพูดคำนี้ที่ว่าเก็บคนละ300แล้วที่เหลือพี่แจ็คจะออกเอง แต่ ผมรับประกันว่าพี่แจ็คพูดกับผมว่าตอนแรกพี่แจ็คบอกเอา1,000แล้วพี่แจ็คบอกว่าเอานี้ผมไม่เอา1,000แล้วพอถึงไม่มีจ่ายผมเอาแค่คนละ300แล้วกันพี่จิ๋วแล้วที่เหลือเรามาช่วยกันใช่ไหมพี่แจ็คพูดอย่างนี้ถูกไหม ใช่ป่ะ
ใช่ผมยอมรับว่าผมพูดตรงนี้นะ
ว่าโอเคเดี๋ยวเราเคลียร์กันเองแต่ทีนี้เมื่อคืนผมพูดว่าพี่ออสพี่แจ็คพูดอย่างนี้พี่ออสบอกว่า พี่แจ็คพูดกับพี่ออสว่า พี่แจ็คไม่เคยพูดผมไม่ได้เป็นหมาเลย เพราะผมได้ข้อมูลจากพี่แจ็คมาอย่างนี้พี่แจ็คพูดกับผมอย่างนี้แล้วผมก็พูดที่ประชุม ที่ประชุมพี่แจ็คไม่ได้พูดผมบอกไม่ใช่พี่แจ็คพูดกับผมนะผมจะบอกว่าขาดเงินที่พี่แจ็คบอกผมนะแต่เราช่วยกันจริงไหม
ใช่
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวไอ้ออสอะตอนนี้มันอยู่ในสถาน